สวัสดีครับ ผมประธานติ๊กแก๋งโฮ๊ะบนดอยนะครับ วันนี้จะมาฝากถึงคนบางคนนะครับ ที่ชอบคบคนอื่นหวังผลประโยชน์ เข้าหาคนอื่นหวังผลประโยชน์ ผมฝากบอกเลยนะครับ ว่าไอ้คนบางคนนะครับ ที่เข้าหาคนอื่นเพื่อหวังผลประโยชน์ หรือเข้าหาพี่น้องบนดอยเพื่อผลประโยชน์ ผมบอกเลย ก็มึงคิดจะเข้าหาเปิ้นเพื่อผลประโยชน์ เข้าหาเปิ้นเพื่อธุรกิจของมึงเอง เพราะความเห็นแก่ตั๋วของมึงเอง มึงอย่าไปเข้า อย่าไปหวังกับเปิ้นเต๊อะ บ่ต้องไปคบเปิ้น บ่ต้องไปฮู้จักเปิ้นดีกว่า ถ้าคบเปิ้นเข้าเปิ้นไปแล้ว หาผลประโยชน์ มึงอย่าหาทำ บอกเลยพี่น้องบนดอยอะ เปิ้นเจ็บช้ำมามากพอแล้ว มึงบ่ต้องเข้าไปหาผลประโยชน์กับเปิ้น เปิ้นอยู่ของเปิ้น เปิ้นมีความสุขดี บ่ต้องเข้าไปหาเรื่องเปิ้น บ่ต้องเข้าไปสร้างปัญหาหื้อเปิ้น เปิ้นอยู่ของเปิ้นอะ ดีแล้ว ดีที่สุดแล้ว เปิ้นมีความสุขแล้ว บ่ใจ้บางคนเข้าไปหากิ๋นกับพี่น้องบนดอย เข้าไปหาพี่น้องบนดอยเพื่อผลประโยชน์ ถ้ามึงมาแบบเนี้ย มาหาเพื่อผลประโยชน์ มาเพื่อบ่จริงใจ๋ ใส่หน้ากากมา มึงบ่ต้องมาดีกว่า มึงบ่ต้องมาฮู้จักพี่น้องบนดอยดีกว่า ผมจะฝากบอกหื้อ ใผบ่คัดค้าน ส่วนผมอะคัดค้านแน่นอน ไอ้พวกที่เข้ามาหาพี่น้องบนดอยเพื่อผลประโยชน์ ผมบ่ชอบ ถ้ามึงเข้ามาด้วยความจริงใจ๋ เข้ามาเพราะความฮักพี่น้องบนดอย เข้ามาด้วยความจริงใจ๋พี่น้องบนดอย มึงเข้ามาเต๊อะ แต่ถ้ามึงเข้ามาแล้วมึงหวังผลประโยชน์ ทำหื้อพี่น้องบนดอยเปิ้นเดือดร้อน มึงอย่าเข้ามาดีกว่า อย่าไปมาหากิ๋น อย่าไปมาทำนาบนหลังคน อย่าไปมาหากิ๋นกับพี่น้องบนดอย ฝากไว้ตวยไอ้เหี้ย สวัสดีครับ